สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ นี่แหละน้ำมัน
กงลิงกงลิง เป็นยังกินวันนี้
ทอดไก่
ข้าวเที่ยง โอ
แมน้ เขาเที่ยงที่เขาชีแรงล่ะ
ข้าวเที่ยงนี่ยามใดบ่นี่ ปีกไก่บาร์บีคิวครับเป็นว่า นี่ ทอดมันปลากาย ไส้กรอก
เอาไปอบอันนั้นบ่
ไส้กรอกว่ะเอาไปอบก็ได้ครับ
แรงน้ำมัน
ลูกชิ้นปลาอย่างดีครับ แซ่บนี่ลูกชิ้นปลาเนี่ย ปลาเส้นเนาะเพิ่นเอิ้นปลาเส้นเนี่ย
ปลาเส้น
นี่
ปลาเส้น
มา เฮ็ดกินเที่ยงครับ ข้าวเที่ยงมานี่กินอยู่ ตอนนี้จักโมงแล้วพุ่นล่ะ
บ่าย2 ครึ่ง
บ่าย2 ครึ่งแล้วครับกำลังได้กลับมาฮอดบ้านกำลังสิกินข้าวเที่ยงกัน มา กินข้าวเที่ยงน้ำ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 พุ่นว่ะ หิวจน
หิวจนเว้าบ่ออก
หิวจนเว้าบ่ถูกเลย
เว้าบ่ถูก กินข้าวเที่ยงนำกันเด้
กินข้าวเที่ยงนำกันครับ
อ
ให้แม่บ้านเพิ่นจัดการก่อนเนาะ
จ้าเดี๋ยวสิทอดกัน
สวัสดีครับ มา ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกลายเป็น ต้องใช้ต้องกินเป็นข้าวแรงไปเลยล่ะข้าวเที่ยงกระเด็น
ข้าวเที่ยงกลายเป็นบ่าย2บ่าย3แล้ว
เดี๋ยว ชิมไก่บ้าง
แซ่บบ่
แซ่บ อร่อยมาก ชิมบางอย่างของ
แซ่บแม่นบ่ ต้องล้างหลายๆ
ช้ำๆกว่านี้ป่ะ
นะ ล้างหลาย
นี่ ซุปบะเขือใส่ปลาทูครับ ลูกชิ้น ปลาเส้นทอด
ทุกเช้าเลย
ไก่ป๊อปไก่วิงแซบ ทอดมันปลากาย ซุปบะเขือนี่แม่บ้านเฮ็ดเองครับ
ฝีมือเจ้าของกำลังชิม
เป็นไงแซ่บป่ะบัดนี้
แซ่บ
ซุปบะเขือใส่ปลาทูหอม หอมมันเข้ากันเนี่ย ผักกาดหิน ผักกาดหินผักกาดหิน อร่อย
เป็นหยังลูก
ทอดมันปลากายกับแซ่บ ข้าวเที่ยงกลายเป็นข้าวแลงเลยเหรอคิดว่า นี่ยังติดว่ะ
3 โมงละ
3 โมงเหรอ
เขาแรงตัว
จะเป็นข้าวแลงไปเลยเหรอเนี่ย ปลาเส้นนี่ก็แซ่บเลยครับเนี่ย ปลาเส้นเนี่ย เอามาทอด ตุยผักตุยเจียวซุปมะเขือเนี่ยแซ่บ
แซ่บ แซ่บอี
ทำเองแซ่บเอง
เฮ็ดเองแซ่บเอง เครื่องผักกรอบ
โดนๆได้กินเทื่อนึงแซ่บเอาไทยเขาเบิ่ง เดี๋ยวใส่ครับ นี่
มาละ
บริเซตู้มันเลยประกอบ
แม่
ใส่กับมะละ
แซ่บเนาะ มันอ่อนบ่ค่อยขม ยำกรอบกรุบ
กรอบเนอะ เกลือต้ม ต้องเจอเนี่ย คุย อากาศเย็นเนี่ย โอ้
คำยังไง
ก็ไม่ใหญ่เลยยัดเข้าไป อีกคำก่อน มาละใส่เป็นหน่วยเลย คำใหญ่ ผ่าน
มันแสบเลยมาละอันนี้นะ
ตั้งเจ้าของหย่อนแสงนิดนึง
เม็ดมันอ่อน
แกป่ะ อ่อน
เม็ดมันอ่อนอยู่
ไม่เตือนอ่อนเลย
แม่น
เข้ากันโคตรๆ ไก่
อ่อน
วิงแซ่บนะ เมนูนี้ เด็กหน่อยมักแซ่บแน่นอน
มาครับ
ไปทอดปีใหม่ให้เด็กหน่อยกินนะ ซอสออกหวาน
บ่เผ็ดเด้ซอสแซ่บดี
ออกหวาน คือแค่นี้ วัดดีเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับเมนูข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงข้าวแลงร่วมกันเลย อยู่ในคลิปอยู่ในคาบเดียว
เวลาเดียวกัน
ในคาบเดียวกัน เอาละครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ครับ ไก่